บริษัทตาตงนครสวรรค์นะครับ เป็นบริษัท Cold Chain Logistics นะครับ เรามี positioning เราเป็น Food Logistics Provider นะครับ ดำเนินกิจการ ขนส่งด้านอาหารโดยเฉพาะนะครับ ไม่ขนส่งวัตถุมีพิษหรือสารเคมีนะครับ เพราะว่าในวิกฤตโควิดเนี่ยทุก ธุรกิจเราเป็นธุรกิจอาหารขนส่งอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจในช่วงที่โควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้รับผลกระทบเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็ เราก็มองย้อนกลับไป เราห่วงเรื่องกำลังคนของเรามากกว่านะครับ แล้วก็ห่วงสุขภาพ ทั้งสภาพจิตใจ ทั้ง สภาพการทำงานทางด้านร่างกายต่างๆ เราก็ห่วงทั้งสองอย่างนะครับ พอลูกน้องเรา ได้รับผลกระทบทางด้านโควิด ในครอบครัวเขาได้รับผลกระทบโควิดเนี่ยเราก็เลยบอกว่า เฮ้ยเราช่วยได้เราก็เข้าไปช่วย เพราะว่าคิดว่าทุกครอบครัวมีปัญหาเหมือนกันหมดครับ
ก็ปกติแล้วก็จะตอนเช้าจะขายของค่ะ จะขายของตอนเช้าทุกวัน แล้วก็พอมานี่ก็เป็นอาชีพเสริมค่ะ เพื่อว่าแบ่งเบาภาระครอบครัวไปตอนเย็นนะคะ ใช่ ทำทุกวันตอนเย็นก็ทำมาก็เกือบปีแล้วค่ะ
เขาก็ช่วยเยอะค่ะ เวลาเราขาดเหลือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก่อน
อย่างอิ ก่อน หลังโค ช่วงโควิดไม่ค่อยมีเงิน ก็บริษัทก็ช่วยเยอะค่ะ
จะ จะมาทำงานที่นี่ก็ช่วงตลาดปิดเนี่ยค่ะ ใช่ แล้วเขาก็แบบว่าไม่ ไม่แบบว่า ก็รับเลย อะไรประมาณเนี้ยเนาะ
ตอนนั้นแฟนประสบอุบัติเหตุก็คือคุณหมอให้พักเป็นเวลาสามเดือน เราครอบครัวเราไม่มีรายได้ คือก็พี่ก็ต้องหารายได้พิเศษเข้ามาในครอบครัว พอดีทางบริษัทเขามีให้ล้างตะกร้า และบริษัทก็โทรไปถามว่าพี่สนใจจะล้างตะกร้าไหมเพื่อเป็นรายได้เสริม พี่ก็สนใจเลยเข้ามาทำล้างตะกร้าจนทุกวันนี้ค่ะ
ก็รายได้ก็ไม่ค่อยพอค่ะเพราะว่าเช่าบ้านกันอยู่ด้วย เช่าบ้านเช่าอะค่ะ เช่าบ้าน แล้วก็พอดีทางบริษัทเขาก็เลยมีบ้านให้ให้ไปอาศัยอยู่อะค่ะ ก็เลยลดรายจ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟไปอย่างเงี้ยค่ะ แฟนกับลูกชายทำที่นี่ก่อน แล้วอยู่บ้านเป็นแม่บ้านเฉยๆ แล้วก็ทางบริษัทเขาก็เลยให้ช่วยให้มาทำงานที่บริษัทเนี่ยค่ะ พอตอนแรกว่างงานค่ะ ก็ว่างงานตรงช่วงโควิดพอดีเลย แล้วก็เขาก็เลยชวนให้มาทำงานที่นี่ค่ะ ก็เลยมีรายได้ขึ้นนะคะ
นับวันนี้เข้าพรุ่งนี้คุณก็ได้สิทธิ์นั้นเลยทันทีนะครับ เราให้กับทุกคนโดยเท่าเทียมกันนะครับ ไม่มีไม่มีแบ่งชั้น ไม่มีคำว่าหัวหน้า ไม่มีอะไร เราถือว่าในเมื่อเรารับเขาเข้ามาเป็นครอบครัวแล้วนะครับ เรามีการใช้ยางรถยนต์นะครับ เรามองเห็นว่ายางรถยนต์เนี่ยเป็นวัสดุสิ้นเปลือง ซึ่งมันหมดไปตามสภาพ แล้วก็หมดไปตามอายุการใช้งานระยะทางกิโลนะครับ เราก็เลยเอาโครงการตัวนี้หลังจากถอดยางรถยนต์เก่าออกมาแล้ว ปกติถ้าเป็นที่อื่นก็จะทิ้งไป แต่เป็นบริษัทตาตงเราเก็บวัตถุดิบตัวนี้กลับมานะครับ แล้วก็ขายยกให้เป็นสวัสดิการของพนักงานนะครับ ในส่วนตรงนี้ฮะก็เกิดรายได้เกิดขึ้นเป็นกอบเป็นกำ เราก็เลยตั้งกองทุนตัวนี้เข้ามาสนับสนุนให้พนักงาน เช่นให้เป็นการกู้ยืมโดยไม่คิดดอกสำหรับพนักงานนะครับ เป็นกองทุนเลี้ยงชีพ ถ้าเกิดมีการขัดสนอะไรอย่างยกตัวอย่างเป็นต้นครับ